สวัสดีครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่นะคืออันบนนะอย่างอันบน power ตรงปีตรงนะมันก็คือมันจะเป็นชุดเริ่มต้นนะลูกค้าชุดข้างล่างเนี่ยมันจะมีชุดพวกเครื่องปรุง มีไม้มีปลั๊กเข้ามาด้วยฮะมันต่างกันยังไงลูกค้าลองดูนะในชุด2x2เนี่ยก็คือไอ้ตัวนี้มันอยู่ในชุดอยู่แล้วนะ power ปีก็มันอยู่ในชุด 2x2 อยู่แล้วพร้อมไปเปิดเลยนะข้างล่างเนี่ยเป็นชุดที่ลูกค้าจัดเป็นระเบียบฮะจัดเป็นใส่ rack ใส่ไม้ใส่ปลั๊กใส่อะไรเข้าไปฮะก็จะเป็นชุดเครื่องปรุงดูมีระเบียบเรียบร้อยนะเฮียจะมาบอกลูกค้าดูว่า ถ้าลูกค้าซื้อเป็นชุดเริ่มต้นนะชุดเริ่มต้นก็มีแค่นี้ มีเบส2ใบเสียงกลาง2ใบแล้วก็ power ปีพร้อมสายพร้อมเปิดเลยนะถ้าลูกค้าซื้อเป็นชุดร้องเพลงคาราโอเกะเป็นตู้ rack อย่างนี้เลยนะ มันต่างกันยังไงเดี๋ยวเฮียจะบอกทีละตัวทีละตัวเลยนะชุดข้างล่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันก็ยังมีเพิ่มนะ กล่อง rack นะกล่อง rack ตัวนี้ 8U นะ แล้วก็มาไม้นะเพิ่มไม้อย่างดีนะแล้วก็มีปลั๊ก ก็เพิ่มอยู่3อย่าง1 2 3นะส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็สงสัยกลัวว่าถ้าเพิ่มไปแล้วเนี่ย เพิ่มปลั๊กเพิ่มไม้เพิ่มอะไรเนี่ยจะกลัวจะต่อยากขึ้นแต่จริงๆมันต่อไม่ยากเลยฮะเดี๋ยวเฮียจะพาลูกค้าดูว่าวิธีการต่อยังไง มันไม่มีอะไรยากเลยนะลูกค้าอย่างเงี้ยอย่าง power กับ pre นะมันอยู่ใน rack อ่ะมันก็ต่อเหมือนกันฮะอย่างเงี้ยต่อเหมือนกันอ่ะเราก็ยกกล่องเนี่ยไปเข้าในกล่อง rack ส่วนปลั๊กเนี่ยปลั๊กของ pre เนี่ยปลั๊ก AC นะปลั๊กไฟนะของ power ก็ยังมาเสียบเข้าที่ รางไฟนะรางไฟของเขาเลยเนี่ยเสียบเข้าไป ของไม้นะไม้อะแดปเตอร์ DC ก็เสียบเข้าไปที่ปลั๊กเลยนะรู้ไหนก็ได้นะลูกค้าเสียบไปเลยเลือกได้เลยเลือกรูได้เลยนะลูกค้าเสียบเข้าไปได้เลยเลือกได้เลยนะปีนี้นะลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็จะมีสายของปลั๊กสายไฟนะ สายไฟของปลั๊กก็จะมีอีกหนึ่งตัวสายไฟของปลั๊ก ลูกค้าก็เอามาเสียบที่ปลั๊กไฟบ้าน นะลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลยตัวเดียวนะลูกค้าปลั๊กที่ของลูกค้าที่บ้านเลือกลูกค้าก็ต้องเลือกขาปลั๊กแน่นๆหน่อยนะถ้าลูกค้ายังไม่มีกล่อง rack นะสองสายสัญญาณ2เส้นเนี่ย มันก็เสียบเหมือนกันนะสัญญาณจาก power มาเข้าปีนะ power มาเข้าปีลูกค้าสังเกตไหมก็นะก็เสียบเหมือนกันล่ะ นะจาก power มาเข้าปี power มาเข้าปีอันนี้ Speakon ก็ไปเข้าที่ลำโพงเบสลำโพงเสียงกลางนะเหมือนกันเลยนะเนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมถ้าเกิดลูกค้ามาใส่กล่อง rack มันก็ดูมีความระเบียบเรียบร้อยปลั๊กของ power ของปีของไม้นะของทุกตัวเลยนะ power ปีไม้ต้องมาอยู่ที่รางปลั๊กเลยนะลูกค้าเบรกเกอร์ตัวนี้ปิดอยู่นะลูกค้าถ้าลูกค้าอยากเปิดพร้อมกันเลยนะลูกค้าสับเบรกเกอร์ตัวเดียวนะ เห็นไหมสับเบรกเกอร์ตัวเดียวแต่ว่าไอ้สวิตช์ power ทั้งหลายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยลูกค้าเปิดทิ้งไว้เลยนะเปิดทิ้งไว้เลยแต่เวลาลูกค้าจะปิดนะปิดที่ตัวลูกบิดที่ power 2ตัวนี้ก็พอลูกค้าก็ปิดเลย นะไอ้ส่วนเบรกไอ้สวิตช์ของที่ตัวของมันแต่ละตัวแต่ละตัวลูกค้าไม่ต้องไปปิดเลยนะเพราะว่าจะใช้เบรกเกอร์ตัวนี้ควบคุมทั้งหมด ลูกค้าปิดแค่ volume ของ power เท่านั้นเองเนี่ยอย่างลูกค้ามีตัวปลั๊กควบคุมทั้งหมดเนี่ยควบคุมไฟรั่วไฟเกินไฟตกนะ ลูกค้าก็เปิดแค่ตัวเดียวนะแต่ลูกค้าไม่มีตัวปลั๊กตัวรางปลั๊กนี่นะรางปลั๊กนี่คือหัวใจของเครื่องเลยนะรางปลั๊กเนี่ยถ้าลูกค้าไม่มีรางปลั๊กลูกค้าไปเสียบไฟบ้านเนี่ยลูกค้าก็ต้องมาเปิดไล่ทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะทีละตัวทีละตัวนะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เสียเวลาด้วยและอันตรายด้วยอย่างเงี้ยเวลาไฟเกินไฟตก ถ้าไฟเกินมากๆไฟตกก็เขาจะควบคุมฮะไม่ให้เครื่องไหม้นะก็ตัดอย่างลูกค้าที่เข้ามานะเขาก็อยากจะจัดเป็นอย่างเงี้ยอยากจะจัดเป็นใส่กล่อง ใส่กล่องพอใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ปลั๊ก ก็ไหนๆจัดแล้วก็ใส่ไม้ไปเลยฮะใส่ไม้ก็ไม้ทางโรงงานเฮียต้อยเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะไม้มีให้เลือกทั้งดีสุดทั้งกลางไม้ติด rack นะไม้ติด rack ก็จะมี2ขนาด2ขนาดถ้าว่าดีก็ดีเลยแล้วก็ ลงมาอีกหน่อยก็คือกลางๆนะแต่ไม้ติด rack เหมือนกันลูกค้าส่วนใหญ่ก็จัดให้มีระเบียบเลยฮะเขาก็จะจัดเป็นอย่างเงี้ยอย่างเป็นชุด 15,900 นะตู้ลำโพงเบส2ใบ เสียงกลาง2ใบ12นิ้วนะเบส15 2ใบเสียงกลาง2ใบ แล้วก็ power 1ตัว pre 1ตัวนี่คืออยู่ในชุด 15,900 นะลูกค้าในชุดสายเสยที่อยู่ในชุดหมดเลยนะ 15,900 ยังมี power pre เบส2ใบเสียงกลาง2ใบนะ ตอนนี้ 15,900 นะ สมมติว่าลูกค้าซื้อมีอยู่ 15,900 อยู่ ในชุดนะ 15,900 กันนะถ้าลูกค้าจะจัดเป็นชุดให้มันมีระเบียบลูกค้าจะเพิ่มกล่อง rack ก่อนเอากล่อง rack ก่อนนะกล่อง rack ตัวนี้ 8U นะ 8U ก็ rack อย่างดีนะ rack เฮียต้อยทำเป็นรางสไลด์ด้วยทุกอย่างต้องทำอย่างดีหมดรางสไลด์ก็ 2,800 นะบวก 2,800 บวก 2,800 นะ ลูกค้าจะใส่ไมค์ก็มีให้เลือก2แบบนะไมค์ตัวละ 2,990 กับตัวละ 4,990 4,990 นี่คือเป็นตัวท็อปเลยนะลูกค้าเลือกได้นะแต่นี่เฮียต้อยคิดไมค์ตัวท็อปก่อน 4,990 ก่อนบวกไมค์ตัวท็อปก่อนนะ 4,990 ก่อน นะลูกค้าถ้าลูกค้า จะเอาตัวรองกว่านี้ก็มีนะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เฮียต้อยคิดเป็นตัวท็อปไปก่อน 4,990 เป็นตัวไม้นะจะเป็นกล่องอลูมิเนียมเป็นไม้ร้อยคู่นะ ปลั๊กตัวเนี้ย ปลั๊กล้างปลั๊กอะล้างปลั๊กนะอีก 2,290 ก็ทั้งหมดก็แค่นี้นะทั้งหมดก็ 25980 25980 ลูกค้าก็จะได้ชุดอย่างนี้ไปเลยฮะทั้งสายยาว2เมตรพร้อมหัว speakon ตู้เสียงกลาง2ใบเบส15 2ใบ เนี่ยก็จะได้เป็นชุดอย่างเงี้ยนะลูกค้าเพิ่มมาแค่10,000 เดียวนะลูกค้าได้ไมค์อย่างดีเลยนะหนึ่งลูกค้าได้ไมค์ตัวท็อปเลยนะ แล้วลูกค้าได้รางปลั๊กไฟรางปลั๊กไฟนี่คือควบคุมทั้งหมดลูกค้าก็ได้กล่อง rack อย่างดีด้วยลูกค้าเพิ่มนี่เพิ่มอีก10,000นะลูกค้าได้อย่างดีเลยนะถ้าลูกค้าสั่งซื้อเป็นแบบชุดอย่างนี้นะเป็นแบบ rack เลยนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะถ้าไม่ได้มาที่โรงงานนะสั่งได้เลยฮะเพราะว่าลูกน้องเฮียก็จะยึดไปอย่างเงี้ย ยึดไปอย่างเงี้ยต่ออย่างนี้เลยนะแล้วก็ จัดส่งขนส่งอย่างดีแพ็คอย่างดีเลยนะตรงมุมนี่ก็จะห่อกันเอากระดาษหนุนหลายๆชั้นเลยนะก็แพ็คไปอย่างดีเลยนะลูกค้าก็ต่อให้อย่างนี้เลยฮะที่จะต้อยต่อให้ดูเนี่ยอย่างนี้ เป็นแบบนี้ไปถึงลูกค้าก็เป็นแบบนี้เลยนะสายเสยต่อให้เรียบร้อยหมดเลยฮะ
เธอเปิดประตูเข้าไป แล้วเห็นภาพอ้ายกับเขาสองคน ผู้หญิงอยู่ใต้ผู้ชายอยู่บน หมุนซอกคอกันอย่างได้ที แล้วกอดรัดฟัดเหวียงจนเตียงนอนน้องมันยับอยู่ยี คันอ้ายมาเป็นน้องตอนนี้ สิเฮ็ดจังได ใจสั่นกำปั้นแน่นแค้นในอ้ายคือเฮ็ดจังซี่ สิเอาคนใหม่คือบ่บอกดีๆสิยอมให้ไป เฮ็ดกับเขาก็เจ็บพอแห้งนี่แห้งมาเฮ็ดในห้องที่น้องใจผ้าปูที่นอนมุงหมอนกายอ้ายคือเฮ็ดได้น้อ น้องสิจัดการจัดการจัดการสังหารหมู่ หรือถอยปิดประตูให้อ้ายกับเขา มีแห้งต่อหรือสิย่างเข้าครัวหยิบมีดคมคม มาเชือดคอ ให้สะใจแล้วรอตำรวจมาจับน้องไป น้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟน หรือชำระความแค้นกับอ้ายที่ตัวที่นอกใจ หรือสิเก็บเสื้อผ้ากล่าวคำอำลาแล้วจากไกล แต่ที่ทำได้ คือยืนให้ เสียใจที่อายเฮ็ดกัน